เข้าใหม่สายคลาสสิกตัวจริงนะครับแต่งแบบ Trekker เลย Triumph T100 Custom นะครับ รถคันนี้ปี 2019 กับเลขไมล์เพียงแค่ 6,300 กิโล มากับท่อ Roval Full บวก X ไปนะครับ เสียงจะเป็นยังไง นี่ เป็นไง 6,351 กิโลนะครับ มีแฮนด์แต่งนะครับ แล้วก็ปลอกแฮนด์ซ้ายขวา Triumph ของแต่งนะครับ นี่ที่ยึดไฟหน้า การ์ดไฟหน้ามีให้นะครับ การ์ดหม้อน้ำ Moto Trio ยางหน้าหลัง Mitas นะครับ ขนยังมีดอกยังมีอยู่เลย crash bar มีให้ กันแข้งเครื่องมีให้ นี่ X ไปบวกกับท่อ Roval Full นะครับ เสียงโคตรลั่น ขาตั้งคู่มีให้ เบาะ WSW คลาสสิกสุดๆ จุกอุดโช้คหลัง แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวาของแต่ง โซ่มีมาให้ด้วยนะครับ โซ่เตอร์ Super Spock นะครับ ครบโคตรคันนี้บังโคลนหน้าบังโคลนหลัง รวมถึงไฟเลี้ยวหลังของแต่งคลาสสิกสุดๆ มากับสีดำนะครับป้ายทะเบียนเยื้องข้างครบๆ แล้วก็ทีเด็ดอีกหนึ่งอันหนึบๆไส้โช้คหน้า Öhlins นะครับ สวยครบจบ ของแต่งคันนี้ 200,000นะครับ เกือบ 200,000 กว่าวันนี้ 339,000 บาทเท่านั้น สนใจรถ Triumph ทรง Trekker แบบนี้ไม่ควรพลาดจัดทรงอย่างหล่อที่MOTOPAICA จัดไปครับ